คือพอดีช่วงสถานการณ์โควิดด้วยครับคือตอนแรกก็คือเราเปิดร้านหมูกระทะนั่งกินธรรมดานี่นะแล้วก็ทีนี้ พนักงานเราไม่มีงานทำเราก็เลยแบบเออคิด ว่าเราเอามาตั้งขายหน้าร้านดีกว่าไหมแล้วเราก็มาคำนวณกันว่าราคาไหนที่มันจะเหมาะสม แล้วก็มาตกที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนี่แหละครับมันด้วยช่วงโควิดอะครับพี่ตอนแรกที่ร้านก็ดีครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็คนก็อยู่บ้านกันเยอะกลายเป็นว่าขายแบบนี้ดีดีกว่านั่งกินที่ร้านอีกด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่งมันจะลดลดพนักงานจากการที่เราต้องจุดไฟก่อเตาอะไรครับล้าง
อ๋อ
เก็บล้างครับผมใช่ครับ
ชาม ใช่ครับมันมันก็เลยมันก็ประหยัดค่าพนักงานไปได้เยอะ
ครับ
อืม
สภาพเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับก็คือเขาเรียกว่าช่วยช่วยกันคือให้ทุกคนอยู่รอดนะครับแล้วก็ ราคาหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผมว่ากับอาหารคุณภาพประมาณนี้ผมว่าทั้งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้ออยู่ได้ครับผม
สามารถช่วยช่วยช่วยเหลือกันในช่วงโควิดได้ด้วยเนี่ยครับ
ครับผม
มีหมูมีซีฟู้ดมี ปลาหมึกอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผม
อ่าปู แล้วก็พวกสไบนางพวก อ่าพวกปลาแซลมอนครับผมคือขายรวมเลยครับ
ครับ
ตักได้ทุกอย่างกิโลละร้อยครับผม
ครับ ครับผม
แต่ก็จะมี มีผักที่ขายแยกกับน้ำจิ้มครับผม
ครับ
นอกนั้นก็ฟรีหมดก็มีน้ำซุปอะไรให้อย่างเงี้ยครับหมูเราอยู่ที่โคราชแล้วก็ส่งตรงมาที่นี่เลยครับคือของเราจะลงวันเว้นวันอยู่แล้วครับผม
ครับ
อ่าฮะ
คือจะเป็นของสดใหม่ทุกวันรับประกันคุณภาพความสดอะไรเงี้ยครับแน่นอนครับน้ำจิ้มตอนนี้เรามีอยู่สามแบบครับก็คือ
ครับ
เป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างแล้วก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้และอีกอันก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม ครับผมก็ตอนนี้สาขาแรกของพัทยาก็คืออยู่ที่เนินทับหวานนะครับ
แล้วก็อีกเราจะเปิดที่ซอยเขาตะโลแล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเปิดที่เครือสหพัฒน์ ครับผมศรีราชาครับผม
ร้านเราจะเปิดสามโมงจนถึงสามทุ่มจุดเด่นของร้านเราก็คือหนึ่งก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหรือว่าอาหารสด ครับผม
อ่าเป็นหลักแล้วก็ความสดใหม่ของอาหาร
ครับ
ที่ที่ที่เรามาขายให้กับลูกค้าครับผมอยากให้ลองเข้ามาชิมกันดูก่อนครับผมว่ามามาดูมาชิมรสชาติของอาหารก่อนว่า เป็นยังไงความสดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ